มาดูเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ดูวิธีการแล่สะโพกโดกดาก
เหงื่อออกอยู่
เหงื่อออกเหงื่อออกแล้ว วิธีการแล่สะโพกโดกดากไปดูขากี้ขากี้ขากี้ วิธีการแล่ขากี้ออกนี่วิธีดู
นี่เป็นไงติดเลย
วิธีการแล่ครับ โอ้โหนี่ด้วย
เอาตั้งออกไปเลย
ขาตั้งออกไปเลยนี่วิธีแล่ขาตั้งออกไปเลยเป็นไง ไม่ต้องซับนี่วิธีแล่ขาตั้งออก อันนี้กระดูกขาลายครับกระดูกขาลาย เขาเรียกกระดูกขาลายนี่ซับไปถูกก็นิ้วโป้งมือ
แล้วก็ข้อจะใส่นิ้วโป้งเจ้าของ เยี่ยแม่งเลยฮักเฉย
ซับไม่ถูกก็นิ้วโป้งมือเจ้าของ อันนี้แว่นตาครับอันนี้แว่นตาครับ
แว่นครับแว่นตาครับผม ใครไม่มีเอาไปใส่ได้นะครับ
วิธีการแล่สะโพกโหลกดากแว่นตาครับแว่นตา โอ้โห
แม่งติด รุดเลย
ขาตั้งครับขาตั้งฟันเสาสักหน่อยดีครับ
<laughs> เรียกยอดไลค์ครับเรียกยอดไลค์
โอ้โห
แม่งติดว่ะ ติดที่มีดมันไม่คมวะ
มีดไม่คมวะ เคาะครับ มี วิธีเอ็นอยู่ไหมครับวิธีแรก
แม่งกดดันได้
โอ้โห เอ็นยังอยู่ครับ
เอ็นยังอยู่ครับเอ็นยังอยู่เอ็นยังไม่ไปไหน
วิธีการปอกครับ วิธีการปอกยังไงครับวิธีการปอก
ปอกล้อมแหลมครับปอกล้อมแหลม เอาแบบแหลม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 หลม
นวลนวล สวยงาม โอ้โหสวยงามดูพรีเซนเตอร์ ไป